สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Teller นะครับผม เซิร์ฟเนี่ยก็จะเป็นแนวเกาะเหล็กเลยนะ โปรโมชั่นของเซิร์ฟนะครับก็จะเป็นเกาะเหล็กเกาะเหล็กนะ ก็ตามนี้เลย ก็เติม ห้าสิบ บาท ก็จะได้เป็นพวกเกาะเหล็ก แล้วก็เติม เอ่อสามร้อยขึ้นไปเนี่ยก็จะได้เป็น snipe นะครับ แล้วก็จะมีเซตพันหนึ่งเซตด้วย เซตนี้ก็จะไม่เปราะมาก เพราะมันเป็นแนวเกาะเหล็กจ๋าๆเลยนะครับ โปรโมชั่นเอ่อตัวละครเนี่ยก็จะมีอยู่เยอะอยู่นะ ตัวละครเนี่ยผมเห็นตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยมีตัวหนึ่งร้อยห้าสิบด้วย แล้วก็ จะมีตัวเติม สามร้อย แบบไม่ซ่อนชุดนะครับ แล้วก็ ห้าร้อย แบบซ่อนซ่อนชุด โทษที ประมาณนี้ แล้วก็ต่วนต่วนอะไรล่ะ <laughs> เติมเงินสะสมนะครับ ก็จะมี อ่าได้ วี พี ไป ก็มีตั้งแต่เติมเงิน ห้าร้อย จนถึง ห้าพัน เลย ก็ความสามารถก็ไม่โกงนะครับ เป็นวิ่งไว แต่ก็โกงแหละสำหรับผมนะ แต่ราคา ห้าพัน เนี่ยก็ ก็ถือว่าคุ้มค่านะ ประมาณนี้ วิ่งไวบวกสิบ ส่วนยศ top เซิร์ฟนะครับ ก็ หนึ่งถึงสอง การเติมใครเติมเยอะสุดก็ได้เป็นยศขวานกับยศ legend ไปเลย ก็คือดาวนั่นแหละ ประมาณนี้ ก็ส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมเขาเรียกว่าอะไรวะ ซอมบี้ อ่ะ พวกซอมบี้ธรรมดา ซูเปอร์ซอมบี้ แล้วก็เป็นซอมบี้ ซูเปอร์ซอมบี้ เอ็ม วี พี นะครับ ก็จะได้ของตามนี้เลย ประมาณนี้ แล้วก็เหรียญโปรโมชั่นต่างๆนี่ก็ดูได้ มีตั้งแต่หนึ่งเหรียญไปถึง เอ้ยหนึ่งบาทไปถึงสิบบาทนะครับ ก็ส่วนฟาร์มบอส top สิบเนี่ยก็จะได้ อ่า มันจะเป็นอะไรนะยศเหรอ ใช่ไหมเออยศยศ ก็หนึ่งร้อยตัว สองร้อยตัว สามร้อยตัว ไปจนถึง หนึ่งพัน ตัว ประมาณนี้ มี แล้วก็อย่างสุดท้ายเป็นกิจกรรมแชร์กลุ่มนะครับ ก็ได้เป็นเซต อ่าเขาเรียกว่าอะไร NVIDIA อ่า กี่เซตวันเนี้ย ไม่รู้กี่เซตเหมือนกันนะ ก็รับไปเลยโปรโมชั่น เก้าสิบ แล้วก็ตัวละคร ประมาณนี้ ไปไปเดี๋ยวเราไปคราฟของให้ดู มันมีของคราฟด้วย นี่ก็จะเป็นหน้าตา safe zone นะ โคตรเท่เลย ดูดิ ผมมีของคราฟนิดหน่อยนะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บของคราฟ เอาเอาแม่มือก่อน ที่จริงอ่ะผมควรเอาตัวละครเนี้ยไปเล่นเว้ย เนี่ยกดตัว พี นะครับ ก็เป็นการคราฟ เนี่ยผมเอาสองตัวนี้ไปเล่น มันจะดีกว่าตัวที่ผมเล่น ซึ่งคลิปนี้ก็โดนย้ำเหมือนเดิมนะครับ เป็นแนวเกาะเหล็ก ก็ขอโทษด้วยนะ ใครที่ดูถึงตอนนี้แล้วผมไปเลื้อนห้องหนึ่งหนึ่งนะครับ <laughs> มันไม่ไม่ไหวจริงนะเลยไปทำหาทำคอนเทนต์เอา ก็ประมาณนี้แล้วกัน สุ่ม แต่ผมไม่แน่ใจว่าไอ้พวกนี้เอามาจากไหนนะ น่าจะฟาร์มหรือเปล่า นะแล้วก็ได้บัตรเป็นบัตรตัวละครนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นกล่องการเติม แล้วก็กล่องฟาร์ม ก็ได้ประมาณนี้ เทิบ ใช้ อันนี้เราจะดีสุดนะ เราจะได้ป่าวะ ไม่ได้ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวดูกล่องเติมกัน กล่องเติมก็จะเป็นพวก ตัวนามิ โอ้โห กากสุดเลย แต่ตามะ อยู่ไหนวะ นี่เลย ลองกากเลย ลองบ๊วยอ่ะ โอ้โห เฮ้ย พยาบาลเลี้ยงดีหน่อย เอา เอามาซ่อนไหนวะตัวเนี้ย พวก นี่ไง นี่ไง ของจำ ใช่ปะ นี่เลย ของดี อันต้าแล ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคน เดี๋ยวไป รับชมคลิป แล้วก็มาเล่นห้องนี้กันนะห้องที่มันเอาไว้
เอาเอาดิเอา
เหลือน
หนึ่งหนึ่งอ่ะเออ
ตายตาย
เลื้อนอะ เลื้อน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 
<laughs> ขอขอเลื่อนห้องหนึ่งหนึ่งหน่อยนะครับเพราะว่าไป safe zone ไม่ไหวนะครับมันเล่นกันแต่กันแต่ snipe อ่ะ
ไอ้เด้อ หน้าผมหน้าผมพี่หน้าผมหน้าผม
ผมพาเพื่อนมาสามคนนะ พี่เจษยิงพี่เจษ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
วิกฤตแล้ว ขอเลื่อนเลยมา
ตายหนึ่งพี่อาร์ต
สวยหน้าพี่หน้าพี่
จะตายจะตายคนนี้จะตายพี่
มีดับไปเหี้ย
ตาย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 
ตาย ผมโดนผมโดนผมโดน
เหี้ยอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ตายตายตายเลื่อนแล้วเลื่อนแล้วเออ
กระบอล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 โอ้
ขอเร็วๆเลยนะมัน
โอ้
safe zone ไม่ไหวนะ safe zone ไม่ไหวจริงมัน
ตายตายเหรอ
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อะไร
มันมีแต่ snipe อะครับ ผมไม่ไหวจริง clan มันเก้าตัวคนในเซิร์ฟสิบคน
โอ้มันเดินไม่ไหนเลย
พูดเวอร์ไปวะ
พี่โอ้ยพี่เชษเอาหน่อยดิพี่เชษ
เอาอะไร
เฮ้ยรวม
พี่โอ
แบบ
รวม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 
พี่โอเข้ามาเก็ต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 เข้ามา
ต้องรวม
ได้เก็บ
เก็ตเร็วเข้ามาเก็ต
market ไหนอะเอาไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
เข้ามาเก็ตพี่เข้ามาเก็ตเนี่ยนะมาเก็ตมาเก็ตมีคนอยู่ข้างในมีคนอยู่ข้างในคนเดียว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 
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเจอกูเลื่อนแน่
หน้าผมหน้าผมมันเปิดผมแล้วอ่าพี่พี่โอพี่พี่อาร์ตโอ้ช้าเกิน เฮ้ยพี่อาร์ตพี่อาร์ตพี่อาร์ต
ไปหนึ่งไปหนึ่ง พี่เชษมาพี่เชษช่วยหน่อย
เจอแล้ว น่าจะตาย
ตาย
แตกแตก
เฮ้ยสวย
เออขอเลื่อนเลยขอเลื่อนเลย ปกติเขาเอาไว้หนึ่งหนึ่งกันครับเราไม่ควรเอามาเลื่อนอย่างนี้นะแต่คลิปผมจะไม่รันวงการแล้วดิถ้า เราไม่ทำอย่างนี้นะ
ตายหนึ่งตาย
เฮ้ยสวย
ข้างหน้าข้างหน้ามี
ไปดิไปดิไปดิ
ตาย
เฮ้ย ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
มาพี่มันมาเต็มเลยมันมาเต็มเลย
เฮ้ยไปเอาไปเก็บเก็บ เหี้ยละ
พี่อาร์ตพี่อาร์ตเดี๋ยวผมนอนหมอบตรงนี้พี่อาร์ตผมนอนหมอบตรงนี้พี่อาร์ตมันมาแล้วพี่อาร์ตมันมาแล้วพี่อาร์ต
โดนด่าแน่กูโดนด่าอ่า โดนด่าแน่เลย
ผมนอนหมอบตรงนี้ผมนอนหมอบตรงนี้
โดนด่าชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาดิขอโดนเลื่อนหน่อย
อันนี้อันนี้พี่เจพี่เจมาพี่เจ
ไอ้ยขอมือขอมือขอมือ
พี่เจพี่เจมาเลยดันดันไปมาเก็ตนี่มามาเร็ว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 หน้าผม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 ตัวเดียวหนึ่งสองสาม
เลื่อน
ไป
ตาย
อันนี้มันยืนกันพี่ยืนอยู่ข้างบนเห็นไหมยืนอยู่ข้างบน
ตาย
เข้ามาเก็ตพี่เข้ามาเก็ตเร็วเข้ามาเก็ต
ตายอุ้ยไปโดนโดนหลัง
หน้าผมหน้าผมหน้าผมโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห ไม่ไหวว่ะอย่าไปเซิร์ฟไหนก็ไม่ไหวเลยเซิร์ฟแนวก่อนนี้ ต้องหนึ่งหนึ่งโช้ว์แล้วมั้งอย่างเงี้ย
โอ พี่เจพี่เจเข้าโบสพี่เจพี่เจเข้ามาเก็ตมาเก็ตตรงมาเก็ตซ้ายพี่เจมาเก็ตซ้าย
มา ขอโทษอีกรอบนึงนะครับที่ต้องมาเลื่อนอย่างนี้นะ
มาเก็ตซ้ายพี่เจพี่เจมาเก็ตซ้ายพี่เจ
ผมไม่มีคนบวกด้วยนะครับ
เข้ากำลังเข้าไป
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ใครอยู่ข้างในอ่ะโอ้
โอ้โหไม่ตาย
ไปยังอ่อนไม่ใช่ไม่ใช่ผมมะ อ้าวนี่ไง
อืมซ้ำกูเหรอข้างในข้างในข้างใน
เชษดันพิเชษ
อุ้ยตายฮะ
นั่นไง
ไม่มันหมอบข้างไง
โอ้ยคมด้วย
คมนะ
แตก
เดี๋ยวพี่หน้าผมหน้าผมข้างนอกจริงพี่หน้าวิ่งข้างนอกข้างนอกมีตัวยิงวิ่งพี่เช่
ขออนุญาตยิง มันซ้ำศพ
เอ้า
วิ่งวิ่ง
มันซ้ำศพกันเต็มเลย
ลืมเอา ลืมเอาอันนี้มา
ไอ้หนึ่ง
ซ้ำศพกัน <laughs> โอ้ยเอ้ยขอร้องขอร้อง ขอโทษนะครับขอโทษอีกรอบขอโทษอีกรอบนะครับ
เสียเสียแล้ว อยู่ขึ้นแมปขึ้นแมปพี่
อย่า dislike ผมเลย <laughs> อย่า dislike ผมเลยอย่า dislike ผมเลย มันไม่มีคน work จริงๆ
ตายหนึ่งมันตายมันตาย
เดี๋ยวผมลงให้ดูรอบนึงแล้วกันครับล็อกกี้นะ รูป snipe ได้แค่แป๊บเดียวแล้วก็แตก เลย
แตก พี่เจพี่เจระวัง
แตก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 
แตก ไอ้ข้างๆมีเหรอข้างๆเหรอ
มันจะเลื้อเราวะ
มันวิ่งอยู่มันวิ่งแตก
อุ้ย โหมาเต็มเลยมาเต็มเลยเข้ามาเข้ามาเข้ามา อ้าว
โอ้
วิกฤตวิกฤตแล้ว
เป็นลมลมจับลมจับ
ตายตาย
สวยดิสวยสวยสวยพี่อาร์จีไว้พี่อาร์จีไว้พี่อาร์จีไว้
เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ มันไม่มาแล้วมั้ง มันจะหนึ่งหนึ่งกัน
เราจะเรียนเพื่ออะไรข้างในอ่ะ
<laughs>
พี่รอพี่รอพี่รอรอรอพี่อาร์พี่อาร์
ขอโทษขอโทษขอโทษที่เลือนครับขอโทษ
รอพี่อาร์รอพี่อาร์รอจุกรอไปพี่อาร์
ขอโทษขอโทษ ผมจะเป็นจริงๆผมจะเป็นจริงๆ
ไอพี่กู
<laughs> ผมจะเป็นจริงๆผมไม่ไหวล็อกกี้
พี่ผมพี่ผม หนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวกำลังบวกกันอยู่เนี่ยเออจะตายจะตายจะตาย ตายตายสองตายสอง
<laughs> ตายตายตาย โดนเลือนแล้วโดนเลือนแล้วมาดิ
ซ้าย
อันนี้บวกกันดีอ่ะบวกกันดีอ่ะตายตายหน้าประตูพี่หน้าประตูตาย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 
แตกแตกแตกหมดแตกหมด
หมดหมด
เกิดแล้วเกิดแล้ว
หน้าผมหน้าผมหน้าผมอีกตัวนึงหน้าผมอีกตัวนึงตายตาย
ยิงพี่อยู่ยิงพี่อยู่โอ้โหหมดเซิร์ฟ
ประมาณเต็มเลยพี่เข้าเข้า
เออมันมาแล้ว
ปิดแล้วปิดโลแล้ว เข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเห็นปะตัวเดียว
มันเป็นเข้ามาแล้วมาหาพี่มันบอกพี่ชาย
เดี๋ยวได้พี่ได้เลย
เอ้ย
เนี่ยยิงหน่อย
ตาย
สวย โดนเล่นชัวร์
มาแล้วพี่
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาดิช่วยอยู่ช่วยเราช่วยอยู่
เอาหนีออกตาย
ผมหมดผมหมดไป
สวย
หน้าประตูพี่หน้าประตูโอ้ยตายโอ้โหหน้าประตู้
โอ
ตัวนี้คมไปตัวนี้ปาดคมมาแล้วพี่ดันเข้ามาแล้ว
รอรอรอพี่เชษกดไว้กดไว้พี่ กดไว้กดไว้
ตัวนี้ปาดคมไม่ใช่ระวังนะ
สิบสองคิวละ
ยื้อไว้ยื้อไว้เดี๋ยวผมมายื้อไว้ยื้อไว้เดี๋ยวผมมา ยื้อไว้ยื้อไว้พี่เจพี่เจจะตายพี่เจ
<laughs>
เข้าหลังแล้วเข้าหลัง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 
พี่เชษยิงอยู่พี่เชษเจ็บแล้ว
อุ้ยโอ้ยคมเกิน
โอ้ยคมด้วยคมด้วยคนนี้ เอ้ยไปไปเอา
<laughs>
<laughs> ต้องลุมต้องลุม
ผมแล้วไง
โดนโปรเทคชาร์จ เฮียเลือนจัดกูโดนดิสไลท์ชัวร์เลยร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอีกปะวะ
บวกกันอยู่บวกกันอยู่นะผมนะผมบวกกันอยู่จะตายหนึ่งจะตายหนึ่งจะตายหนึ่ง
ตายตาย
ใครบังวะ
เฮ้ยสายมือ ไอ้ดูไอ้ดูไอ้คมไอ้ตัวคมไอ้ตัวคม อย่าให้มันสวนอย่าให้มันสวน
ว่าแต่ว่า เอ้ยอะไรสวนสวนอะไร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 
<laughs> มา
ทำไมเบียร์เพื่ออะไรอ่ะ
<laughs>
ก็ผมมาเลี้ยงไงพี่ก็ผมมาเลี้ยงไงพี่ผมมาเลี้ยงไงพี่ผมมาเลี้ยงไงผมมาเลี้ยงไง
เออ ผมมาเรียนพี่ถมผมหน่อย
ต้องแจ้งแอดต้องแจ้งไง
อ๋อใช่เหรออ๋อมาโดนแบนด้วยเหรอ โดนแบนปะเนี่ย เฮ้ยก็
ไม่โดน
เดี๋ยวเดี๋ยวตายผมไปตายเลยกันเดี๋ยวเล่นล็อกกี้ให้ดูนะครับ
ไม่แล้วเขาจะเอาเขาจะไฮไลท์คนนี้เขาจะเอาไฮไลท์พี่
อ๋อ เอ้าโอ้โหชุดเดียวกูแตกนั่นไงเขาจะเอาไฮไลท์
โอ้โห แตก
ก็เดี๋ยวไปล็อกกี้ให้เฮ้ยเกิดกับพิเชษเลย
แต่พี่เจ โอ้ยพี่เกิดด้วยกันนะแล้วพี่เกิดด้วยกันเอาแล้วกูเกิดไหนเนี่ย
อ้าว อ้าว
พิเชษสไนอยู่ข้าง
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
แป๊บแป๊บแป๊บอาร์ต
อยู่อยู่ข้างบนไอ้นี่
ไอ้บนหอพี่บนหอบน
อาร์ตไป
เออเห็นแล้ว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 
หอกันพี่บนหอกัน
แป๊บแป๊บแป๊บ
เราเข้าไงเราเข้าชิดเรา
ตายตายสไนตาย
สวยสวยสวย ผมชิดพี่ผมชิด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 
มาชิดไป
ผมชิดได้ผมชิดได้
โอ้ยโอ้พี่เจษพี่เชษเกือบเจอ
สไนแต่พี่เจ๊พี่เจ๊เก็บสไนพี่เจ๊เก็บสไน
โอ้ไก่พี่เชษพี่เชษระวังอย่าแพ้นะอ้าว
โอ้โห
โอ้โห
เรียบร้อยโอ้กูลงมาแป๊บเดียวตายนี่ได้ของ
ทำทำ ทำทำไม
โอ้โหเต็มเลย
ไหนวะ
โอ้ตายพี่อาร์ตวันนี้เต็มเลย
โอ้โห
ไม่ไหวพี่อาร์ต
แทนมันเยอะจัดอาร์ตดูดิสามตัว อาร์ต
วันเป็นไอเดียบอกอ่ะ
เราไปเซิร์ฟเดิมดีกว่าเซิร์ฟนู้นน่ะเรา
สไนแตกโอ
ส้วยสวยสวย
กูสาได้สไนคืน แม่งเออเอ้ยพี่เชษพี่เชษเอ้ยเอ้ยไปไปสไนข้างหน้าเลย
อะไรยิง ไปไปไปเก็บไปไปเก็บทางไปนะ
ไปมานี่ไปไปมานี่ข้างหลัง
ตรงไหนอ่ะเอาเหรอ
ตรงนี้ตรงนี้
ข้างหลัง ล็อกอยู่มันล็อกไปอยู่ไประวังนะ
ไปมันล็อกอยู่มันล็อกอยู่ไก่ไก่ไก่ ไม่น่าไก่อะไอ้เหี้ยน่ะ
พี่เรายิงตัวนี้ พี่เรายิงพี่เรายิงตัวไอตัวชมพู
เอา
มาดิ ขอเร็วๆนะครับ
ไประวังโดนนายยิง
เดี๋ยวพี่
ได้ตรง
ไปพี่ยิง
ขึ้นไปเดี๋ยว
ไหนน่ะ
โล่ให้มันอยู่ โล่แตกแล้ว
โอ้โหคมจังอ่ะ ข้างบนโคตรคมอ่ะ
โอ้มันเห็นกูละ
โอ้ไปเล่นไปเล่นยังไงวะ
เจอกู สไนกูเหมือนเอามาแจกอะ
เยอะมากเลยนะพี่อาร์ตข้างบนอ่ะ
โอ้โหแม่ทนายมันสองตัวเว้ย
แม่งเออไม่กูไม่คิดว่ามันจะหัวนัดเดียวไง
มันยิงก็สิ้นเลยขี้แตกเลย หมาเดียวดิ หัวโยกเลยอะเมื่อกี้
ดันกูบ้างดันกูบ้าง
โอ้หัวโยก
โอ้กูไม่ขึ้นหรอก
โอ
ไปกูก็ตาย
้ยอาร์ตมันดันมาหาพี่สามตัว
ใช่เหรอพี่อยู่ไหน
สามโตอะ
มันมันมันไปนู่นพี่อาร์ตเราก็ขึ้นดิมันไปนู่นอ่ะ
เฮ้ยนั่นไงสไนนั่นน่ะ
เออตัวตะไน
ตายสไนแตกสไนแตก
แต่พี่อาร์ตพี่อาร์ตเราอย่าเพิ่งไปพี่อาร์ต
เออ ข้างบนมีตัวนะ
ไม่ต้องให้พี่เจวิ่งเหรอเราเราไปพี่เจพี่อาร์ตเราขึ้นเลยพี่อาร์ต
ไปไปกดไปไปไปกด
ไปเลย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 ดันไปเลยดันไปเลยดันไปเลย
แตกหนึ่ง
พี่อาร์ตมา
โอ้ส
ข้างบนเยอะมาก
หลังเข้านะหลังเข้านะ
พี่อาร์ตเร็ว
ฮะ ไปแล้วไม่เอา snipe เหรอ
มาเอาพี่ไม่มาเหรอ พี่ไปพี่ไปพี่ก็โดนสไนยิงอยู่ดีอ่ะ
แล้วให้พี่เชนมาดิเฮ้ยเอา snipe โดดมาไอ้ไปแตก snipe แตก
ไหน
สวย
สวย
นั่นน่ะ snipe แตก
เหลือข้างบนอีกสาม
เอาดิ
สอง
เหลือเหลือข้างบนอีกสามข้างบนอีกสาม
ไม่ใช่สไนตัวเนี้ย
snipe นั่นน่ะเอาไม่ใช่เห
กำลังไป
เออสไน
รอนั่นน่ะ snipe ไม่เหรอเอาไปข้างบนหัวยิง
ไม่ทนายอยู่ข้างบนข้างบนข้างบนหัว
พี่เชนพี่เชนมาเก็บเดี๋ยวพวกผม
พี่อาร์ตมันโดดลงมาแล้วพี่อาร์ตแล้วก็มันดิพี่อาร์ต
ไหนอะ
พวกมันโดดลงมาแล้วเหลือสไนไม่กี่ตัวเอง
เอาไปดิไปดิเอา เอาดิไอเดี๋ยวพี่ขึ้นให้
ไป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 
โอ้โหยากว่ะไปยากว่ะยากว่ะ
เข้าโอ้
อ้าวแตกอีกเอามันมันลงมาเรื่อยๆ
เต็มเฮียเลย
พี่เจพี่เจไปหาพี่อาร์ต
โอ้กูจะตาย
มันลงมามันลงมาพี่มันมันมันจะยิงมันจะยิงสองตัว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตายจะตายจะตาย
แตกหนึ่งพี่เชษ
ตายไปหนึ่ง
โอ้ใครยิงวะใครยิงกูไม่รู้
อ่ะโดนข้างหลัง
กูมืดพี่มืดตึ๊บเลย
พี่พี่การอยู่ข้างในอยู่
snipe แตกข้างหลังเนี่ยไปนึงกูไปเก็บก่อนกูไม่ไหวแล้ว
ไม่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 
ข้างบนยืนกดนั่นอ่ะ
แตกแตก
ยายก็มอยข้างบนยืนกดพี่อาร์ต
โอ้แม่งเอ้ย โอ้ยไปเกิดคนละคู่อ่ะ
หัวโอ้โห
อาร์ตมีตัววิ่งหลัง
พี่เชษหลังเข้านะอ่าผมเห็นเดี๋ยว
เขาอยู่ เขาอยู่คั่วเขาอยู่คั่วไก่กูอยู่คั่วกิ้งโอ้
ฮะ พี่เชษเดินมาเลยเดินมาเลย
โหแล้วตรงผมมันนัวมากอะพี่
แคนแคนแม่งเริ่มลงมาละ
ตรงผมเต็มเลย
ตาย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 
พี่อาร์ตผมจะตายแล้วห้าสิบอะ
ฮะ วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
โดนเอากลางเลยพี่หลังคาตำรวจก็ยิง
เช่พี่เช่ไปช่วยช่วยช่วย
มีคนเข้าหลังเราอาร์ต
เอา
เฮ้ยอาร์ต
ยิงอยู่พี่ถอย
เอ้ามาจากไหนอะ
อัดอัดยิงอัดยิง ถอยมาพี่ถอยมาโอ้โห
โอ้ ตายแล้วเต็มเลย
ไปแตกไม่เป็นไรน้องเอามาอีกเอามาอีก
มันเต็มเลยอะ
ธรรมดาก็ได้เอาธรรมดามาก็ได้
เฮ้ยนายมา
ก่อนพี่เดี๋ยวไปกู้ไอ้ไปก่อน
อยู่บ้านแดงอ่ะสองสามตัว
ไปเกิดไหนวะเอ้ยไปเกิดหลังบ้านสองชั้น
ระวังไอ้ตรงหินยิงนะอาร์ต
โอเคพี่
นายนะ
แล้วมันเอาไปเก็บตู้มั้งพี่มันเอามันเอามันเอาไปเก็บตู้มั้ง
งั้นงั้นอ้อมเดี๋ยว
ขึ้นมาตำรวจเหรอ นี่นะ
หลังบ้านสองชั้นมีหลังรั้วบ้านสองชั้น
แตกสวยพี่เชษ
ไป
อยู่บ้านแดงพี่มันอยู่บ้านแดงมันอยู่บ้านหลังคาบ้านแดง
พี่เชษโดนมา ข้างหลังเรามีนะ
มีมีมีเดี๋ยวพี่ดูฮะไปเลยไปเลยไปเลย
นายยิงนะ
ไม่ตะไหน
อย่าไปกลัวกูดันสุดอะ ทำอะไรน้องกู ลองได้ลองได้
จะตายเออ จบตาย
ไม่เข้าได้มาสองชั้นนะกดให้นะ
ไปเนอะไปเนอะจะขึ้นทางสองชั้น
เฮ้ยโอ้โหเกือบตาย
ขึ้นขึ้นได้อยู่
โอ้กูแตกกูแตกกูแตก
มันเอาเก็บตู้ไปแล้ว
เออเอออันนึง
ระวัง
โอ้โหเหี้ยเลือดเหลือสิบสาม
อันนึงอันนึง
ไม่ใช่เดี๋ยวนะวะ ข้างบนเหรอ ผมยิงอยู่พี่ยิงอยู่ เดี๋ยวโล่มันก็หมดเดี๋ยวโล่มันก็หมด
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
แตกแตก
ตาย
ไปไม่ต้องซึมน้องเอ้ยเอ็งเกิดเออนั่นแหละเออ
เออหลังบ้านของฉัน ไปหลังบ้านแดง
เฮ้ยเฮ้ย
ไปตรงไหนอาตรงไหน
เชื่อช่วยได้มันมันขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ลองลอง มืดซึบแล้ว
มันดันพี่ไปเหรอ
อ่า
เอานะเอานะอยู่ล่างบ้านใต้บ้านใต้บ้าน
เฮ้ยมันอยู่ข้างข้างบนแตกหนึ่ง
ใต้เจ็บเจ็บ
เนี่ยตัวนั้นแหละที่ยิงผมไป มันเอาไปแล้ว
แตกสอง สวย
โอ้ย ผมจ้าแล้วทำไมผมเพิ่งเกิดแบบดงตีนอ่ะ
ไปไหนวะ หมดแล้วมั้ง เฮ้ยอย่างน้อยแค่นี้ก็ได้ยิงหน่อยเว้ยเฮ้ยหลังหลังบ้านสองชั้นตัวหนึ่ง
ไงวะพี่อาร์ต เห็นแล้วเห็นแล้วหลังรั้วหลังรั้ว
ไอ้ไปเก็บของเออไม่ต้องละ
ไม่หลังรถ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเอ่อโพสโพสโพส ซ้าย
ไป ไปดันแม่งเลย
ข้างในอยู่ไหนวะ
เฮ้ยแคนในนี่ลงมาเลียวอ๋อตัวเดียวนี่หรอ
นายได้อยู่หินมั้ง
อุ้ยหลังเราสองตัวเลย
เอาเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว ขออนุญาตเลย ขออนุญาตเป็นคนแคมป์นะครับ ไม่ไหวจะทนละ
เจอตอนไหนแล้วบ้านอ่ะใช่ปะวะน่ะ เออตอนไหนอยู่หลังหินตัวนึง
เอ้าไม่ได้มาบ้านแดงกันเหรออ๋อเนี่ยมาคนนึง
เอ้า
จะตายแล้วอาร์ตจะตายแล้ว เอาไปเลยวะเนี่ย
เรากำลังวิ่งไป
ในบ้านเหรออาร์ต
อ่าใช่สองตัวพี่
อาร์ตหน้าบ้าน
ไปนะ
เจ็บละ
ไปนะพี่
อุ้ยอาร์ตอืม
อย่าระวังพี่อาร์ตอย่าเพิ่ง
ไปไหมยังอ่ะ
ว่าอาร์ตโดดได้แล้ว
อย่าเพิ่งรอได้ไหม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 
อาร์ตไปเก็บ
รอได้
พี่อาร์ตระวังระวังระวังมันมาอยู่หน้ารั้วพี่อาร์ต
ศพซี่อยู่ มาแล้วหน้าบ้าน
ไปยิงดิ
ยิงไม่ได้
ไปเก็บศพพี่อยู่ไปเก็บศพพี่
เฮ้ย
แล้วยิงลายเดียวกันทำไมเนี่ย
มันยิงยังไงอ่ะ
ระวัง
อยู่ในบ้านพี่อยู่ในบ้าน
ในบ้านเจ็บตาย มาดิเจอกูมุมเฮ้ยเดี๋ยวพี่เข้าหน้าบ้านให้เฮ้ยหลังบ้านเห็นเข้าไปเลยเข้าไปดิ
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน ผมดันได้
เข้าไปดิ ตายปะ
เข้ามาแล้วเนี่ยแทงกันแล้วเนี่ย เอ้า เอ้าพี่ไม่ได้ไปยิงมันเหรอ
โอ้ ไม่ได้ยิงมันมันโผล่มา
โบบะ
ก็
โอ้ไม่ไหว
ประมาณนี้นะทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับมันจะเป็นคลิปอะไรต่อไปไม่ไหวจริงเล่นได้แค่นี้แหละไว้เจอกันครับ